ในนี้ก็เทเลยนะครับ โอ้เยอะเลยดูเยอะมาก น้ำก็ไหลมาทางนี้เลยครับไหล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  สวัสดีครับวันนี้ช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามารีวิวน้ำอ้อยนะครับเขาทำแบบไหนนี่เขากำลังทำอยู่ นี่ น้ำก็ไหลมาทางนี้เลยครับไหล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  พอเต็มแล้วเนี่ยก็มาใส่ในนี้ แล้วก็ใส่ในถุงนะครับ นี่ครับ ครับแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็ทิ้งเลย นี่ก็เอาอันใหม่ ทำให้ถึงเต็มเลยนะครับดูทำอีก นี่ ก็พักหนึ่ง ก็ทำต่อเลย ดู น้ำให้น้ำมันหมดเลย นี่นะครับ นี่เขาจะเทแล้วนะครับ นี่ เขาเปิดในนี้ก็เทเลยนะครับ โอ้เยอะเลยดูเยอะมาก
ก็จะเป็น
ถ้าใครเนี่ยอยากมากินเนี่ยมากินได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่สวนกำมันหลวงนะครับจังหวัดนราธิวาสนะครับดูทำให้ คลายร้อนด้วยนะครับดู เขาให้เยอะมากเลยนะครับเกือบเต็มเลยถุงละ20นะครับ แล้วถ้าแก้วอ่ะ
แก้วเล็ก10 บาทแก้วใหญ่20
อ๋อ แล้วถ้าแบบแก้วเนี่ย แก้วเล็กเนี่ย10 บาท แก้วใหญ่แบบนี้เนี่ย แบบเนี้ย20นะครับตามมากินได้ นี่ น้ำอ้อย ถูกมากเลยนะครับ มาลองกินได้จังหวัดนราธิวาสนะครับถ้าใครอยู่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ตามมากินได้เลยนะครับเขาเปิดในนี้ก็เทเลยนะครับ โอ้เยอะเลยดูเยอะมาก สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตามให้ช่องผมด้วยครับจะได้ออกคลิปใหม่ๆของผมบ๊ายบายอย่าลืมตามมากินนะสู้